ช่วยกันที
สงสารกูเหอะช่วยกูด้วยแล้วโอ้
ออกแบบนู่นเลยพ่อโบราณเลยโบราณ
ยโอ้ ยช่วยกูที
โหนโหนไงพ่อ
ว้ายจะหลุดออกมาแล้วโอ้ยช่วยกูด้วย
เร็วๆก็ไอ้วอน
อ้า
ไอ้วอนไวๆ
ช่วยกูทีแล้ว
ปริศนาฟ้าแล บ
เร็วๆก็หัวเด็กตุง
ช่วยกูทีด้วยช่วยด้วย
เอาอย่างนี้ออกแบบ
กูจะออกกูจะ
ออกแบบโบราณนะ
เออ
และ
เออ
ออกไปโบราณ
แกดึงขือนะดึงขือนะ
อ่ะอ่าถึงคือกระดาโอช่วยกูทีแล้วไอ้แหวงไอ้มึงชื่ออะไรเนี่ย อ่ะ
ผมชื่อแวง
แล้วช่วยกูที
โอ๊ยเร็วเร็วเร็ว
โอ๊ยโอ๊ย
อันนั้นไม่ใช่เชือก
อะไรอะ
แล้วดึงซะยืดไปหมดเลยอีเวนเลย นี่เชือกอยู่นี่
เชือกอยู่ไหน
นี่
กูตาบอดกูจะเห็นไหมเนี่ย
แล้วจับซะที่ยิงจังเลย
อ๋อ
เออเบ่งเข้าเบ่งเข้า
อ๋อช่วยกูทีแล้วช่วยกูด้วยแล้วช่วยที
ได้เวลาเบ่งเลย เอาเบ่ง เอาอึ๊บ
เฮ้ย เฮ้ยโยนเด็ก เฮ้ยโยนเด็ก
เฮ้ยยังไงวะ เฮ้ยเด็กไม่ออกยังไงกันเฮ้ย
ไม่ได้เล่นนานลืมเรื่องซะมั้งไอ้เวร เฮ้ยโยนเด็ก
มึงไม่ต้องโยนหรอก
ไม่อะ
ยังไม่ออก
อ้าว
มันยังอยู่ในเบ้ากูเนี่ย ช่วยกูทีละอ้าย ไม่ออกว่ะเฮ้ย ลูกไอ้ยนนี่ออกยากออกเย็น
เฮ้ย
ดื้อแพร่งเหลือเกิน
เฮ้ยมันไม่โยนเด็กกันวะ
เฮียลิเกมาตรฐานไอ้บอล
ออกแล้ว
อะไรนะพ่อ
ลิเกแสนฝ่าดึงเด็กออกได้เว้ย
ออกแล้ว
ออกแล้ว
เฮ้ยผู้หญิงผู้ชายแอแอแอโบดูสิ
โอ้ยผู้ชายพ่อไม่น่าเชื่อเลยผู้ชายผู้ชายไอ้นั่นสั้นเหมือนพ่อมันเลย
มึงจะเอานี้ไปเคี่ยวเอางี้เอางี้ให้แจ้งแกเลี้ยงไว้
แน่แกนี่เนาะรีบจังเลยนะอย่าง
จะทำงาน
อย่างน้อยมันก็เป็นเมียแกเอาหอมลูกซะ เขาเพิ่งดึงออกมาหอมเร็ว
เอ๊ะ
แกไม่รักลูกแกกันเนี่ย
มึงดมแทนกูสิ